สวัสดีครับสมาชิกกลุ่มมะนาวเงินล้านนะครับ แล้วก็กลุ่มล้างบางโรคแคงเกอร์ นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ การตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อช่วยในการ รักษาและป้องกันโรคแคงเกอร์ให้ให้มันหายนะ การตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการกำจัดโรคแคงเกอร์ให้ออกไปจากสวนนะครับ ข้อมูลมีอย่างนี้ครับ ก็คือใบมะนาวที่อยู่ชั้นในในชั้นล่างๆนะครับ ไม่โดนแสงครับก็จะทำให้เกิดความชื้นสูง ไอ้ความชื้นสูงเนี่ยครับทำให้เชื้อแคงเกอร์ เจริญเติบโตได้ดี เชื้อราก็เจริญเติบโตได้ดี ดังนั้นนะครับ เราต้องให้แสงแดดนะครับ เข้าไปในทุกใบของมะนาว เพราะว่าแสงแดดเองเนี่ยช่วยฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียเชื้อราหลายชนิด นะครับ แล้วก็ฆ่าแคงเกอร์บางส่วนด้วย แล้วก็ช่วยลดความชื้นครับ การพ่นยานะครับ สมมติว่าต้นมะนาวเราเป็นโรคแคงเกอร์ มีใบดกหนาทึบเลย การพ่นยาให้ทั่วถึงในทุกๆใบของมะนาวเนี่ยก็เป็นไปได้ยากนะ สำหรับ กรณีที่เราพบแคงเกอร์เนี่ยเราตัดแต่งกิ่งใบให้มีน้อยลง อย่างน้อยนะครับ ต้องตัดแต่งกิ่งใบออกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ เมื่อใบและกิ่งลดลงนะครับนะ มันก็พ่นยาได้ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับนะ คือถ้าใบไม่บังกันเนี่ยทุกๆใบก็จะ ถูกฉีดพ่นด้วยคิลเลอร์บีอย่างทั่วถึง นะครับ แล้วก็นะครับ สมมติว่าใบมันเยอะมาก กิ่งมันแน่นทึบ เราฉีดยาไม่ทั่วถึงเนี่ยมีเชื้อแคงเกอร์รอดตายไปสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเยอะ นะครับ ก็ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันก็แบ่งตัวรวดเร็วกลับมามีจำนวนเท่าเดิมอีกแล้ว นะครับ ดังนั้นอ่ะคุณจะต้องพ่นยาคิลเลอร์บีให้ทั่วทุกๆใบนะครับทุกๆกิ่ง นะครับ แล้วถ้ากิ่งไหนมีเชื้อแคงเกอร์ลามเข้าไปมาก ถ้ามันกิ่งเล็กๆก็อาจจะตัดทิ้งได้ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่หรือลำต้นเราอาจจะเอาคิลเลอร์บีนะครับ ที่หมักแล้วมาทาบริเวณแผลนะครับ ก็ช่วยให้เชื้อแคงเกอร์นั้นตายได้ นะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การตัดแต่งกิ่งใบที่เป็นโรคแคงเกอร์ออกไปเป็นการลดจำนวนเชื้อแคงเกอร์โดยทันทีนะครับนะ ก็ควรจะเอาไปฝังดินนะครับ ถ้าเป็นใบ ถ้าเป็นกิ่งเนี่ยให้ดีก็เอาไปเผาไฟไปไว้ไกลๆเลยครับ เพราะว่าเชื้อแคงเกอร์จะอยู่ในกิ่งได้นานประมาณ สองถึงสาม ปี นะครับ แต่ถ้าไปอยู่ในใบจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ มาดูรูปนะครับ รูปนี้ก็คือมันเป็นต้นมะนาวนะครับ ผมวาดดูสวยมากนะครับ ก็มีใบเยอะ พอสมควรนะครับ กิ่งเยอะแล้วมีแคงเกอร์ปั๊บ การจะฉีดพ่นยาหรือว่าคิลเลอร์บีให้มันทั่วทุกใบเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เพราะใบมันเยอะมันหนา แต่สมมติเราตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่คือต้นเดียวกันนะครับ ผมใช้การลบ ลบออกนะครับเห็นไหมใบเหลือนิดเดียวกิ่งถูกตัดออกไป มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวตัดออกไปเดี๋ยวถ้ามันมีปุ๋ยมีน้ำเดี๋ยวมันก็มียอดแตกออกมาใหม่นะครับเห็นไหมครับภาพที่สองเนี่ยใบหายไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับเราสามารถพ่นคิลเลอร์บีให้ทั่ว ทุกๆใบได้ง่ายกว่า กรณีที่ไม่ตัดแต่งกิ่งหลายเท่าตัวนะ ดังนั้นเมื่อเราพ่นคิลเลอร์บีนะครับอย่างทั่วถึงนะครับก็จะประมาณนะครับพ่นคิลเลอร์บีทุกสามวันอย่างน้อยสี่ครั้งนะครับเชื้อแคงเกอร์ถึงจะหมดไปจากสวนแล้วก็อาจจะมีซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกสองเดือนเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคแคงเกอร์กลับมานะครับหลักการก็มีแค่นี้ครับง่ายๆเลยครับมันก็คือเริ่มต้นจากการตัดแต่งกิ่งขอบคุณครับผม